ความเข้าใจเรื่องไลน์อาเร่เนี่ยเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการเข้าใจเรื่องระบบเสียงของผม วันนี้ผมเลยจะมาเล่าเรื่องไลน์อาเร่แบบเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกคนฟังกันครับ เราเคยเห็นลำโพงแขวนที่เรียงกันเยอะในงานคอนเสิร์ตต่างๆใช่ไหมครับ แบบนั้นน่ะส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าไลน์อาเร่และเมื่อไหร่ล่ะที่จะต้องเรียกว่าไลน์อาเร่คำว่าไลน์อาเร่เนี่ยประกอบไปด้วยคำสองคำก็คือคำว่าไลน์ซึ่งแปลว่าเส้นอาเร่แปลว่าเรียง เพื่อให้เกิดพฤติกรรมหนึ่ง ซึ่งลำโพง Point source เนี่ยแบบเดิมทำไม่ได้ลำโพงไลน์อาเร่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลับไปเรียกลำโพงแบบเดิมว่าลำโพง Point source ลำโพง Point source แบบเดิมมีข้อจำกัดเป็นลำโพงที่ดีมากๆ เมื่อวางอยู่ 1 ใบหรือ 2 ใบ แต่เมื่อไหร่ที่เราเพิ่มลำโพง Point source เป็น 3 ใบ 4 ใบ 5 ใบ หรือแม้กระทั่งเป็น 10 ใบเนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยจะแย่ลงเรื่อยๆ เพราะว่าลำโพง Point source มีการกวนกันสูง แต่ลำโพงไลน์อาเร่ถูกออกแบบมาให้แก้ไขเรื่องนี้ของลำโพง Point source เวลาที่เราเรียงลำโพงไลน์อาเร่20 30 หรือแม้กระทั่ง 40 ใบเนี่ยโทนเสียงเขาจะไม่เปลี่ยน เราจึงสังเกตว่าในงานคอนเสิร์ตที่ต้องการเสียงดังมากๆ และรักษาคุณภาพเสียงไว้เนี่ยเขาเลยเลือกใช้ลำโพงไลน์อาเร่เป็นส่วนใหญ่ เวลาที่เราเอาลำโพงมาแขวนเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าไลน์อาเร่เลยนะครับ มันจะต้องมีวิธีการในการเรียงดอกลำโพงให้เป็นไลน์อาเร่ในเมืองไทยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเห็นลำโพงที่ก๊อปปี้ด้านนอกให้เหมือนไลน์อาเร่เอามาแขวน แต่คือลำโพง Point source จุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือปาก horn ของเสียงแหลม เพราะปาก horn ของเสียงแหลม Point source จะเป็นปากใหญ่ๆ แล้วก็มีมุมกว้างๆแต่ปาก horn ของไลน์อาเร่เนี่ยจะเป็นปากเล็กๆ ที่มีมุมกระจายในแนวตั้งเนี่ยแคบในระดับ 10-15 องศา เมื่อ Point source มีมุมกระจายเสียงมาก เช่นลำโพง1ใบมีมุมกระจายเสียง 90 องศานะครับ เวลาลำโพง1ใบไปวางเนี่ย มันก็จะสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง แต่เมื่อไลน์อาเร่มีมุมกระจายเสียงแค่ 10 องศา ถ้าเราลำโพงไลน์อาเร่ใบเดียวไปวางในห้องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้ลำโพงไลน์อาเร่ใบเดียวเนี่ยสามารถมีมุมกระจายครอบคลุมทั้งห้อง เพราะฉะนั้นถ้า Point source ใช้ใบเดียวแล้วมันดังพอยังไง Point source ใบเดียวก็ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีรอยต่อ แต่เมื่อเราใช้ลำโพง2ใบลำโพงใบที่ 2 ที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสทับกันกับลำโพงใบเดิมที่เราวางอยู่แล้วมาก 2ลำโพงเนี่ยก็จะกวนกัน ซึ่งถ้ากวนกันนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินความต่างมาก แต่ถ้ากวนกันเยอะเราจะได้ยินเลยว่าเสียงนั้นมีความเพี้ยน แต่ในลำโพงไลน์อาเร่ที่มีมุมกระจายเสียงแนวตั้งแค่ 10 องศา เมื่อเราเพิ่มลำโพงใบที่ 2 3 4 5 และแต่ละใบมี 10 องศา เราจะสามารถจัดสรรให้ลำโพงแต่ละใบเนี่ยไปลงแต่ละพื้นที่เฉพาะนั้นๆทำให้เวลาที่เราอยู่ในห้องเวลาเราเดินไปข้างหน้าและเดินไปข้างหลังเนี่ยเราจะได้ยินเสียงลำโพงจากคนละใบกัน โดยแต่ละใบเนี่ยได้แบ่งหน้าที่การทำงานชัดเจนจากการที่เราปรับองศาให้เหมาะกับห้องนั้นๆ เมื่อเราเพิ่มจำนวนลำโพงไลน์อาเร่เข้าไป ความดังที่เพิ่มขึ้นก็จะไม่ทำให้เสียงเนี่ยแย่ลงกลับกันในแบบ Point source ถ้าเราเพิ่มลำโพงไป ความดังที่เพิ่มมาก็ต้องแลกกับโทนเสียงที่กวนกันมากขึ้น ความแตกต่างที่ 2 ลำโพง Point source เนี่ยจะมีความแตกต่างระหว่างความดังที่ใกล้ลำโพงกับความดังที่ไกลลำโพงเนี่ยมากนะครับตาม inverse square law หรือธรรมชาติของเสียง ถ้าเราฟังลำโพงใบหนึ่งที่ 1 เมตร มีความดัง 100 dB ขยับไปเมตรที่ 2 จะความดังลดเหลือ 94 dB และขยับไปเมตรที่ 4 จะความดังเหลือ 88 dB แต่ถ้าเป็นไลน์อาเรย์ที่ 1 เมตรอยู่ 100 dB เมตรที่ 2 จะลดลงแค่ 3 dB ก็คือ 97 dB และลดทุก 3 dB เมื่อระยะทางเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับซึ่งต่างจาก Point source ที่ลดลงจาก 6 dB เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ไลน์อาเรย์ความดังข้างหน้าและข้างหลังก็จะมีความใกล้เคียงมากขึ้น โดยมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าระยะฟังนั้นจะต้องอยู่ในระยะ transition distance ของไลน์อาเรย์หรือระยะทำงานของไลน์อาเรย์ซึ่งขึ้นอยู่กับความยาวของไลน์อาเรย์อีกที จึงเป็นข้อจำกัดที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้ไลน์อาเรย์นั้น เราอยากจะใช้ไลน์อาเรย์ที่มีความยาวของตู้แขวนเนี่ยให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ อย่างน้อยเพื่อให้ transition distance เนี่ยครอบคลุมในระยะที่เราทำงาน ข้อที่ 3 ในลำโพง Point source นั้นเนี่ยจะมี horn ในการควบคุมมุมกระจายเสียงแหลมใช่ไหมครับ ส่วนไลน์อาเรย์เนี่ยจะมี waveguide ในการควบคุมกระจายเสียงแหลม ส่วนย่านเสียงกลางหรือย่าน mid low frequency เนี่ยในลำโพง Point source ส่วนใหญ่จะปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเลย แต่ในลำโพงไลน์อาเรย์นั้น เมื่อลำโพงวูฟเฟอร์หรือลำโพงย่านกลางมาเรียงกันเนี่ยจะทำให้ก่อปรากฏการณ์การแคบลงของมุมกระจายเสียง จะเป็นผลดีเวลาที่เราไปใช้ใน indoor หรือห้องที่มีการสะท้อนเยอะๆนึกสภาพว่าถ้าเราฉีดน้ำโดยไม่ควบคุมองศาเลยนะครับเหมือนลำโพง Point source น้ำก็จะกระจายทั่วไปหมดเต็มห้อง จนไม่สามารถควบคุมได้ แต่เมื่อเราใช้ลำโพงไลน์อาเรย์นะครับที่ความถี่ต่ำๆจะเหมือนเป็นการควบคุมองศาน้ำให้ไปตกเฉพาะในจุดที่เราต้องการ ซึ่งจุดนี้จะมีได้เฉพาะในลำโพงไลน์อาเรย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเพียง 3 จุดแข็งนี้ก็ทำให้ลำโพงไลน์อาเรย์เนี่ยมีความได้เปรียบลำโพง Point source ไปมากเวลาที่ต้องใช้หลาย ๆ ใบ เพราะฉะนั้นในข้อที่ 4 เวลาที่เราใช้ลำโพงไลน์อาเรย์หลาย ๆ ใบเนี่ยครับมันทำให้เราสามารถยิงเสียงไปจำเพาะจุด ก็เหมือน sniper ที่ยิงไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด แต่มันเหมือนเป็น sniper pack เดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างมา คือทุกคนทำเป็นทีม เช่นเรามีลำโพง 10 ใบ เราสามารถยิงใบบนไปที่ท้าย ยิงใบที่ 2 ใบที่รองลงมา 3 ที่รองลงมา ไล่ระดับลงมา แต่ถ้าเรามีลำโพง Point source ซึ่งสามารถใช้เต็มที่ 2-4 ใบเนี่ย มันจะเป็นการยากที่เราจะยิงเสียงไปจำเพาะพื้นที่ และไลน์อาเรย์ที่ออกแบบที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีกฎบังคับอยู่ว่าลำโพงไลน์อาเรย์เนี่ยจะมีหลาย ๆ ชนิดใช่ไหมครับเช่นลำโพงวูฟเฟอร์ลำโพงแหลมบางทีมี midrange มีลำโพงเยอะเลยเนี่ยในลำโพงไลน์อาเรย์เนี่ยเขามีกฎว่าลำโพงจะต้องมีความชิดกันนะครับเพื่อให้ก่อพฤติกรรมเป็นไลน์อาเรย์เพราะไลน์อาเรย์เนี่ยไม่ได้สร้างได้ง่าย ๆ อย่าง Point source เนี่ยเราเอาลำโพงใหญ่มาแล้วก็ horn ขนาดใหญ่มาวาง เราแค่ทำให้ 2 อันนี้ทำงานร่วมกันได้ แต่ลำโพงไลน์อาเรย์ที่มีลำโพงขนาดเล็กเยอะๆเนี่ยมันต้องชิดกันเพื่อให้ก่อเกิดพฤติกรรมแบบไลน์อาเรย์หรือเรียงกันไปแบบนี้ครับก็จะมีทฤษฎีอยู่เบื้องหลังอยู่ก็คือจุดแข็งของไลน์อาเรย์ครับพอเราเข้าใจ 4 จุดนี้ของความแตกต่างระหว่าง Point source กับไลน์อาเรย์แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเข้าใจแล้วว่าสิ่งสำคัญของการออกแบบระบบเสียงเนี่ยก็คือการเข้าใจเรื่องมุมกระจายเสียง เมื่อเราใช้มุมกระจายเสียงให้เข้ากับสถานที่ให้เข้ากับผู้คนให้เข้ากับตำแหน่งฟังได้ ก็คือการออกแบบระบบเสียงให้ดีที่สุดสำหรับสถานที่นั้นๆได้ ถ้าใครฟังตั้งแต่แรกจนจบ จะเข้าใจว่าผมพูดจุดเด่นของไลน์อาเร่มากมาย แต่ไม่ได้แปลว่าทุกครั้งจะต้องใช้ไลน์อาเร่ถ้าในห้องนั้นสามารถวางลำโพง1ใบเป็น Point source และครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของห้องได้ลำโพง Point source ก็จะมีข้อได้เปรียบเรื่องความธรรมชาติของเสียงมากกว่าเช่นกัน เมื่อไหร่ที่เราจะเลือกใช้ไลน์อาเร่เมื่อไหร่ที่เราจะเลือกใช้ Point source ขอให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งนั้น และเราเข้าใจข้อจำกัดของมัน เราก็จะออกแบบระบบเสียงสำหรับสถานที่นั้นๆได้ดีที่สุดครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที